ค่ะพี่น้อง สวัสดียามค่ำเนาะค่ะฝนตกลินปรอยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝนตกลินปล่อยๆ <coughs> แม่ครัวพารวย หลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาว่าตามแม่สกลให้แน่ ค่ะเดี๋ยวแม่ครัวตาม เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยว่างปานใดเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่น อ่า อ่าขายของเนาะค่ะเพิ่นค้าขาย อ่ะแม่ครัวกะ แม่ครัวก็เลย <laughs> เกรงใจเพิ่นในจักหน่อยเนาะค่ะเอามื้อนี้ เพิ่นต้องว่างเพราะว่าเพิ่นเลิกงานแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปคุยกันในสายเลยเนาะค่ะ
สวัสดีจ้า
ฮัลโหลค่ะแม่สกล
จ้า ว่าไงเนาะ
อ้าวเลิกอันอันเลิกงานละบอ
เลิกแล้วค่ะกำลังเลิกกำลังเลิกเด็กกำลังขึ้นกลับบ้านแล้ว
โอ้ยนางเอกนี่ตามตัวยากจังเลยเนาะ
นางเอก นั่นแหละนางเอกนั่นนางเอกเนี่ยไป
เออนางเอกนี่ตามตัวยากขนาด เอฟ ซี ขอว่าตามแม่สกลให้หน่อย สี่มือห้ามือแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามว่าสนดอกเพิ่นอันค้าขายน้ำเด็กหน่อยนักเรียนอยู่ว่าสนดอก
มันบอกคนเด็กมีเวลาว่างแล้วคนกลับบ้านเดี๋ยวก็ซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็ยุกลงให้ได้นั่นจัดนั่นจัดนี่ไม่พัวเอ้ย
อ่าอ่าโอเคเออบ่เป็นหยังเฮาทำมาหากินกันไปสืบมือไป
จังสิ จ้า
ตามวิถีชีวิตคนเนาะค่ะ
วาง จ้า
จ้าอ่ะ
วางว่าจะวางว่าจะดึงกันนั่นถือกระโพด
เดี๋ยวรอบนี้ละรอบนี้ละ
เอาเอาให้มันได้ทั้งคู่
รอบ อ่ารอบรอบที่ผ่านมาของเฮาหลุดนะแม่เนาะ
ผิดผิดโชว์ไม่ขั้วถือแต่บ้านมันลงลาง
หลุดน้ำกันหลุดน้ำกัน
ยังสั้นเอางวดนี้เอาให้มันได้คือส่งส่งสิคืออยู่ได้แม่ขั้วเอ้ย
เอาเอาบ่แม่ว่าจังไดคือวางสั้นมั่นใจบ่แม่
มันใจส่งส่งสิคือ
โอ
เดี๋ยวนั่นก็ส่งสิคือว่าเฮาคุยกันแล้วนั่นเออเจ็ดกับแปดเอาของแม่ขั้วมีสามกับสี่
้
ของแม่นี่มีเจ็ดกับแปดนี่
ค่ะ ค่ะแม่ของของ
ได้เจ็ด
ของแม่วิ่งเจ็ดกับแปดติ
ได้เจ็ด ค่ะแล้วก็ของหมูของหมูของหมูแม่นี่ เข้าทุกงวดทุกงวดคือกันเขาบอกเคยพลาดเลขวิ่งไม่เคยพลาด
เลย
ข้างบนนะ เจ็ดกับเก้าเอามาตรงเจ็ดอีกแล้ว
ค่ะ อ๋อของของเพิ่นนั่นเจ็ดกับเก้า
แอนเจ็ดกับเก้าหรือบ่เคยพลาด
ของเฮาเพิ่นเจ็ด
เป็นนาง
อืมของเฮาเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
เออ
แอน บาทนี่ของแม่ขั้วนี่สามกับสี่แม่นบ่
ค่ะ
นั่นแหละมันมีแนวโน้มที่จะได้เป็นเงินตอนนี้นะแปดหาง
โอ้แม่จับคู่แล้วเรียบร้อยไว้แล้วแม่นบ่
จับจับคู่นี่ก็คือสามเจ็ดเจ็ดสาม
อ่าสามเจ็ดเจ็ดสามค่ะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
เจ็ดสี่สี่เจ็ดอ่า
เก้าสี่สี่เก้า
มีเก้าสี่สี่เก้า
เก้าสี่สี่เก้าแม่ก็มาของหมูนั่นเนี่ยแปดสี่สี่แปดด้วย
อ๋อเก้าสี่สี่เก้า
แปดสี่สี่แปด
แปดสี่สี่แปด
ผู้ใดนอโทษก็มาตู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 อีกนอบัดนี้นอ
เบอร์ไว้สักวันเบอร์
ทั้งเบิดได้ แปดหางนะเก้าหางข้างห้องหมูนั่นจับเบิ้ง
ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบผุนนี่แม่มันมีกับแปดสามสามแปด
อ่าอ่าจับไป
เออ จ้าแม่
เดี๋ยวนี่แหละติดเอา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 พ่อแม่กับพ่อแม่ขั้วใส่ก่อนก็ได้เอาเดี๋ยวเบิ้งเด้อสามกับสี่เด้อ
ค่ะ
เออเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดสาม
ค่ะ
แปดสี่แปดสามนั่นได้สี่คู่แล้วก็กลับเอา
อ่ะ ค่ะแม่กระบวกของหมูแม่มาอีกเด้อันเก้าสี่สี่เก้า
มันสิ อ่าแค่นั้นแค่นั้นแล้วใส่แค่นั้น
บนอย่างเดียวนะแม่เนาะ
บนอย่างเดียวถ้าจะลงล่างก็เป็นเรื่องไอ้กำไรของเรา
อ๋อเป็นบนอย่างเดียว
ถ้าหากจะลงล่างก็คือกำไรของเราอีกต่างหากนั่นแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเก้าเนี่ยเก้าลังข้างล่างน่ะมาชัวร์หลักสิบ
โอ้
เก้าเออใครจะเอาอะไรใส่ก็เอาข้างล่างโน่นข้างล่างพ่อแม่ทำได้เก้าหลักสิบ
ล่างบ่แม่เก้าลักสิบบ่
อ่าล่างล่างแล้วได้เก้ามากเก้าหลักสิบ
ปาดชนกันกับของแม่ครัวตัวนี้
นั่นแล้วล่ะ
เออชนกันเพราะว่าของแม่ครัวหลักสิบมีหกแปดเก้าเนาะแม่เนาะ
มันก็ส้ หกแปดเก้าหก
ชนกัน
แปด
ชนกัน
บัดนี้เก้านี่เก้านี่มันยืนอยู่แล้วเก้านี่เขาเสียหยังใส่บัดนี้
เออเดี๋ยวค่อยค่อยๆแงะไป <laughs> เอฟซี
เอาอันนี้
ฮะ
เอาเก้าสี่เก้าสี่เก้าอีหยังนี่ล่ะเก้าสี่เก้าสามเก้าอีหยังเก้าแปดนี่ล่ะไปใส่โลด
ใส่รางโดดเนี่ยเฮาเออใส่รางเพราะว่าว่า เอฟซีเพิ่นจับไปแล้วสูตรรางของแม่ครัวแต่ว่าขันเพิ่นมักเก้าสี่เก้าสามมันก็อยู่ในตำแหน่งคือเก่าแม่
แมนอยู่แมนอยู่ขันสกันรูดเอาโลด
อือ เนาะแม่เนาะ
รูดเอาโลดรูดเก้ารูดเจ็ดข้างบนรูดเก้าข้างล่างจังสี่ตัว
ค่ะ เอา แม่เน้นแม่แม่เน้นตัวใดแม่ระหว่างเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่
รูด
แปดสามสามแปดนี่
แม่รูด แม่รูดลอตเตอรี่ไปแล้วนั่นตั้งเก้าสองไปถึงเก้าเก้าคุณอ่ะ
ปาดแม่จัดลอตเตอรี่ เบิด
เอาลอตเอาลอตเตอรี่ไว้เลยเก้าเก้า เก้าสองไปยันเก้าเก้ากันยังวะ
ปืดโอ้ยแม่คันแม่โชคมัน อันเอิ้นลูกในเด้อแม่เด้อ
อ่า มัก มักเก้าแห้งมักเก้าแห้งมักพวกผัวอีก
บุ้ยเอาอีพ่ออยู่ข้างๆบ่นั่นแม่อีพ่ออยู่ข้างๆบ่
อยู่แล้วก็อยู่ข้างๆอะไรแล้วก็ว่าว่าอีหยังดอกอีพ่อนะ กูรักไปโลดไปโลดแล้วว่าแล้ว
พ่อ
บ่ค่อยเล่นแล้วบ่ค่อยเล่นเลข
อ๋อเราบ่เคยซื้อลอตเตอรี่พร้อมบ่แม่
อันลอตเตอรี่แล้วก็เสียเอาอย่างเดียวเราเก้าเจ็ดพศเกิดแล้วนั่นละ
โอ้ เอาเอาเอา เอาเอาแม่ระวังระวังแปดเก้าสิบคู่นี่แม่นักตัวใดแม่
เปะอันใดละข้างล่างบอก
บ่ข้างบนแม่อันเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ละแปดสี่สี่แปดเจ็ดสามสามเจ็ดนี่ละแปดสามสามแปดกับสี่สี่เก้านี่ละ
แม่มากหรอระวังแม่มากนี่แม่มากเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
จ้า
ค่ะ
เจ็ดสี่อ่าแล้วละระวังให้ดีเด้อสามมันสิเทเล่มาเด้อสามนั่นเด้อ
สามที่แท้แล่มาบ่แม่
สามนั่นสามนั่นมันมันมันเจ็ดสามเจ็ดสี่ละสองคู่นี่ละมาแข้งอยู่
เอาบ่ไปใส่เนาะแม่เนาะอยู่ในของเฮานี่ละ
เอาห้องของเฮานี่ละถือก็ถือก็ถือก็แล้วไปแต่ว่าลอกอีก
อ่า ว่าถือจังได ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งมาสิบคู่แล้ว
ซื้อไปแล้วรูดไปเบิดล่ะ
นั่นแล้วเอา
สั่งเขาแล้วสั่งเขาเรียบร้อยแล้วไว้เก้าล่างเดียวละเก้าอย่างเดียวละเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เอาของเฮาอะไรเก้าแปดละ
เอาแม่เพิ่นเว้าเรียงข้างล่างเด้อค่ะรูดเก้าแต่ว่าของบนของแม่นี่คือเจ็ดกับแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆแม่
ของแม่ของหมูแม่นั่นข้างบนกับเจ็ดกับเก้ามันก็ชนเจ็ดเด้บาดนี้
นั่นแล้วแม่มันชนที่เกตละเดี๋ยวนี้ ชนเกตหลายหลายแม่
ชนที่ เอาสิบ่เล่นเฮ็ดจังสี่บ่หึ
จังไดล่ะแม่
สามตัวเขาจังสี่เป็นหยัง
จังไดล่ะแม่ บอกบอกสู่
อัน
เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่
เจ็ดเก้าสี่เป็นหยังสิเฮ็ดจังไดเฮ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เป็นหยังก็ได้
เก้าเจ็ด
คือมักแห้ง
เก้าเจ็ดสี่เอาแม่ อัน ลูกได้ยินมาว่า อัน ศูนย์กับหกเป็นหลักร้อยว่าซั่น
ศูนย์บ่เขาเสียศูนย์บ่ใส่
จักเหลียว อันได้ยินหมู่อันสาย เอฟ ซี เพิ่นละเว้าสู่ฟังว่า อันงวดที่งวดที่ผ่านมาเขาก็ได้สามกับสี่หลักร้อยแหม
งวดนี้เขาให้ศูนย์กับหกบ่
แม่นแต่วันสิเดินบ่ได้ยินแต่เพิ่นเว้าสู่ฟังว่า มันสิเดิน
นั่นแล้ว
อืม
เอาของเราเลยละไป
เนาะแม่เนาะ
จังได้มีกระปุกจังจับใส่
เอาแม่ครัวสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขคุณแม่เนาะค่ะ เอาแม่ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อให้โชคๆมันๆกับลอตเตอรี่สิบใบพุ่นละ
สาธุเป็นรางวัลเลยแม่สาธุเอิญแม่ครัวมาสลอง
<laughs> ค่ะแม่ค่ะค่ะ โอเคเนาะแม่เนาะสวัสดีค่ะแม่
สาธุสาธุให้ถือสุคนเด้อ เอฟ ซี นั่นเด้อสาธุให้ร่ำให้รวย
ค่ะแม่สาธุสวัสดีค่ะแม่ เอาไปเบิ่งตัวเลขของแม่สกลนำกันเด้อค่ะเด้อ เลขมีที่มาจากสกล วิ่งบน แปดกับเจ็ด เลขหมู่เพิ่นก็ได้เก้าเนาะค่ะ เอาเพิ่นจับตัวใด สามเจ็ดเจ็ดสามแปดสามสามแปดเจ็ดสี่สี่เจ็ด แปดสี่สี่แปดเอาเลขหมู่มาใส่นำแน่ลูกว่าสั่นเพิ่นว่า เอาเก้าสี่สี่เก้าแม่มักที่เจ็ดสามกับเจ็ดสี่เด้อค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ สำหรับอ่ะแม่สกลเพิ่นดึงใส่กับของแม่ครัวเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นเคยจับของแม่ครัวใส่กับของเพิ่นสายบนเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สายบน ราคาอีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่าเก้านี่ เพิ่นรูดเก้าเพิ่นจับลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่ อ่าเก้าศูนย์ไปฮอดเก้าเก้าพี่น้อง เพิ่นมักเก้าหลักสิบสำหรับแม่สกลเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้ แต่ว่าอย่าลืมอย่าลืมเลขล่างของแม่สกลเด้อค่ะ เพิ่นให้เก้าที่หลักสิบล่าง เพิ่นเว้าสู่ฟังและเพิ่นก็ให้อ่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ สิบใบแล้วหลักสิบเก้า ล่างอย่างเดียวเพิ่นว่าซั่นเอาแคปหน้าจอบนของแม่สกลไว้เด้อค่ะ เพิ่นบ่จับของไผเพิ่นจับแต่ของแม่ครัวใส่กับของเพิ่นเพราะว่า เลขแม่ครัวกับของเพิ่นเคยจับกันได้ คันค้าหนึ่งหลุดก็คือบ่เข้าคันค้าหนึ่งไปก็คือบ่ บ่เข้าแต่ว่าถ้ามาทุกขาคือจับกันถือเป๊ะบ่หลอดค่ะพี่น้องบนอย่างเดียวอะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แม่สกล พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ